มาค่ะทุกคนวันนี้ปันมีโปรโมชั่นเครื่องดื่มเด็ดๆมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ คุ้มจริงอะไรจริงวันนี้มาชี้เป้ากันให้ทุกคนได้รู้กันเลย เริ่มต้นกันที่ True Coffee มีโปรแรงๆซื้อกาแฟ 1 แถม 1 พบกับโปรโมชั่นเด็ดจาก True Coffee ลดกันไปเลย สูงสุด 50% Happy More Than ซื้อเมนูไอซ์ลาเต้ไซส์ L 1 แก้ว รับฟรีอีก 1 แก้วในราคาเพียง 130 บาทเท่านั้น และโปรโมชั่นที่ 2 Happy โบราณ แก๊งโบราณถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ซื้อเครื่องดื่มโบราณไซส์ L 2 แก้ว รสชาติใดก็ได้ รับฟรีอีก 1 แก้วพิเศษเฉพาะ Delivery เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมกันไปเลย True Coffee Go อีกหนึ่งแบรนด์กาแฟสำหรับคนรุ่นใหม่ ยิ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อ 1 ฟรี 1 ทุกวันพฤหัสบดี ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวง True Coffee Go เพื่อนที่รู้ใจใกล้บ้านคุณพร้อมมอบความสดชื่นให้กับทุกคนแล้วจ้า เวลาโปรโมชั่นถึงวันที่ 31 ธันวาคมกันไปเลย ไปกันที่กาแฟอินทนินกันบ้าง สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า True Money คูปองส่วนลด 10 บาททุกเมนูมาซื้อเครื่องดื่มอินทนินตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไป แล้วก็ชำระด้วย True Money Wallet ระยะเวลาโปรโมชั่นถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นรีบๆกันหน่อยนะคะ ไปกันที่ Blue Cup Coffee กันบ้าง ใจป้ำใจป๋ากันเลยทีเดียว สุขกันทุกวันศุกร์ตลอดปี 2565 กันไปเลยกับเครื่องดื่ม 1 ฟรี 1 จาก Blue Cup Coffee จะเมนูชากาแฟหรือ sparkling ก็อร่อยสดชื่น
สมูทตี้
แวะเติมพลังยามบ่ายกันได้ที่ร้าน S&P เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการ ระยะเวลาโปรโมชั่นตลอดปีกันไปเลยจ้า กาแฟมวลชนเขาก็ไม่น้อยนะชวนคุณมาอร่อยฟินกับ Brown Sugar Series จะซื้อ 2 แถม 1 หรือซื้อแก้วที่ 2 ในราคา 25 บาทก็เลือกเลย ระยะเวลาโปรโมชั่นถึง 31 ธันวาคมนี้เช่นเดียวกัน
ไปกัน
ที่ Coco Fresh Tea and Juice กันบ้างนะคะ จัดเต็มไม่ยั้งสายกาแฟก็มีหัวใจนะ โคโค่จัดให้โปรโมชั่นเฉพาะหน้าร้านสดชื่นทุกวันทุกเช้ากันไปเลยทีเดียว ลดกันถึงสิ้นปีกันไปเลย ไซส์ M ลด 15 บาทเหลือเพียง 50 บาทจากปกติ 65 บาท ใครอยากสดชื่นให้รีบไปเฉพาะช่วงเวลา 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งเท่านั้น Orino Crepe and Tea ถ้าพูดถึงชื่อนี่หลายคนคงจะนึกถึงร้านเครปญี่ปุ่นชื่อดัง แต่ขอบอกเลยค่ะ เมนูเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชาข้าวชานมไข่มุก หรือโกโก้ของเขาก็เด็ดไม่แพ้ใครเหมือนกัน และมาตามคำเรียกร้องของชาวโอริโนะทุกท่าน โปรโมชั่นนมโอ ถูกใจทุกวัยซื้อ 1 แถม 1 กันไปเลยทีในราคาเดียวดีต่อสุขภาพแถมอร่อยฟินหลบฝนกันไปยาวๆเลย
เดียว
งานนี้ตลอดเดือนตุลาคมกันไปเลยทีเดียวละจ้ะรู้โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ